สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน map kaiju universe นะครับสำหรับไคจูที่ผมเอามาเล่นในวันนี้นะครับคือเจ้าชินก็อดซิลล่านะครับก็เคยลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับแต่ตอนนั้นมันยังเลเวลไม่ร้อยนะครับและปัจจุบันชินของผมนั้นเลเวลร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วไหนๆนะครับเจ้าชินของผมก็เวลร้อยแล้วได้ฤกษ์งามยามดีเราจะมารีวิวความโหดระดับร้อยนะไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งด้วยชินโหดหรือไม่โหดอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับฝากนะครับฝากกด like กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปเราไปลุยกันเลยดีกว่าเอาละครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่ฟลอริดานะเราเจอเออเราเจอเจอพี่เบิ้มรอขึ้นฝั่งก่อนละกันแต่เราแทะแทะเลยนี่ไงประเดิมด้วยการแทะเลย <laughs> แทะก่อนเปิดก่อนได้เปรียบมาเอาเปล่าอ่าเราเราไม่ต้องเล่นระยะใกล้มากนะเอาเขาพ่นมาเราพ่นกลับ ถ้าเขาเล่นระยะนี่เสร็จผมเลยนะเอาไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วไว้ก่อน โอเคเขาเลือกที่จะเดินหนีงั้นเราก็ยิงเลเซอร์ตามครับ ชินเลเซอร์แรงอยู่แล้ว อือ เขาจะชาร์จเขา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 ชาร์จ ป่าทางอืออุ้ยแต่เขาไม่ตายนะเขาไม่ตายเลือดเขาเหลือเยอะอยู่ผมนึกว่าเขาจะล่วงเลย ป่าอีกรอบครับป่าอีกรอบ อืมเลือดเขาน่าจะเหลือน้อยแล้วเขาน่าจะเหลือน้อยแล้วน่าจะเหลือน้อยแล้ววิ่งไปแทะเขาได้อือแทะได้เรียบร้อยครับฝั่งฟลอริดามีมุโตะพามาเกิดนะครับไม่ใช่มุโตะพามุโตะเพศเมียธรรมดามองผิด <laughs> มองผิดมาขึ้นมาแล้ว ก็อดซิลล่าสองพัน มาปาดแบะนี่สกิดเขาเรียกว่าสกิดเบาๆสกิดเบาๆแต่เจ็บนี่ไงแงบเข้าให้ระเบิดที่หลังครับไหนๆก็ประชิดแล้วเอาให้สุดครับอย่ามึนอย่ามึน อย่าหนีด้วยอย่าหนีด้วย ถ้าคิดหนีแล้วก็นะ อืมแทะเข้าไปที่หัว โอ้ก็เกิดเกิดมาบวกกันอีกแล้ว อาจารย์เอตัวเอง <laughs> อีวาเกเลียนอีกแล้วอีวาเกเลียนเขาเดือดมากเลยนะ เขาไล่ทุกคนน่ะแต่ผมไล่เขาไม่ทันนะตัวผมช้าพ่นไฟใส่ทั้งคู่เลยมา แต่ผมจะโฟกัสที่อีวานะ มานี่ดิ มานี่ดิ จะเล่น step เดินถอยหลังอะเล็งเหรอเล็งเหรอนี่ไงแลกกันไปคนละทีพ่อหนุ่ม แทะแทะหัวไม่โดนอีกเราต้องเล่นไอ้ skill ฟาดหางอย่างเดียวอะว่าหางเรายาวระเบิดไหนๆเขาก็ประชิดแล้วไม่โดน แต่ชนะอยู่ มีมังกรมา อีวาเสร็จมีมังกรมาต่อมังกือมานี่ที่มังกือ อ่างัดดาบมาแล้วเหรอย่างเลยย่างเลยแค่ย่างพอที่เหลือเราใช้ skill อื่น อือ ฟาดไปครับนาทีนี้ แทะ เออแทะไปหนึ่งทีว่ายน้ำมาที่โตเกียวตอนนี้เจอเชอโน <laughs> เชอโนยืนเท่อยู่บนภูเขา มาว่ายน้ำขึ้นมาแล้ว ยังยืนไม่รู้อะไรอีก ยืนไม่รู้ร้อนรู้หนาวอยู่ไหมเอ่ย ขอสะกิดหน่อยสิ <laughs> เชอโนไม่อยู่ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ากว่าจะมากว่าจะรู้สึกตัวก็สายไปแล้วนะ อ่าเลื่อนรถไปเยอะแล้ว อ่ะนะทำอะไรทำอะไร ทำอะไร อ๋อ <laughs> แอนิเมชันไม่มาเหรอ แอนิเมชันไม่มาเหรออืมแทะเข้าให้ยิง beam ข้างหลัง เรียบร้อยครับ ไฟลุกแล้วไฟลุกปาดปั๊บม้วนตัวแทะอีกทีนึงขอแทะหน่อยแง้ม อ่ายกมือมาไม่ทันนะ ปาดไปครับแบะเรียบร้อยเอาละครับตอนนี้เรามาที่อิสลาเดมาล่านะ เออผมกด reset ตัวมาเลยเจอมุโตะพามกำลังบวกอยู่เดี๋ยวให้เขาบวกให้เสร็จก่อน damage เขาแรงนะผมไม่รู้ว่าผมจะสู้เขาไหวเปล่า แต่เขาเขาจะไปไหนอ่ะเอ้าเขาลงน้ำไปเฉยเลย เอาไงเอ้าแองแองกีรัส แองกีรัสมาแทะเราทำไมอืมเราเอาหมดนะมาแทะเราเราเราตีหมด <laughs> มาแทะเราเราตีหมดนะแองกีรัสอะแทะคืนแทะคืนอ่ามุโตะเขาไปหาเรื่องไบโอเดี๋ยวเราดูดีกว่านะท่านผู้ชมใครชนะผมผมต่อเลยผมเข้าต่อเลย <laughs> ใครจะเอามุโตะมุโตะพามแพ้ โอ้โหมาไบโอเลนเต้งั้นไม่ธรรมดาแล้วเผาเลย เผาไบโอ นี่โดนโดนโดนเยอะอยู่เลเซอร์ใส่นะยังมึนอยู่อึนเหรอ อึนเหรอ อึนติ <laughs> จี้ไปข้างหลังแล้วทำไมยังไม่โจมตีคืนอ่าหายอึนแล้วหายอึนแล้วมา แทะเข้าไปครับฟาดหางสักที และเอ้ยเหลือเลือดอีกนิดเดียวเรียบร้อยครับไบโอ จบ เอาละครับเกาะนี้มีฟอร์สไบต์ มีฟอร์สไบต์กับยี่สิบเอ็ด ไม่สนใจอยากเล่นกับสักคนหนึ่งอ่า ยี่สิบเอ็ดเปิดมางี้ผมก็จัดดีครับผมก็จัดดีครับโอ้โหแต่มันสองรุมหนึ่งเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเดี๋ยวพ่อหนุ่มเดี๋ยว สองรุมหนึ่งไม่ดีสองรุมหนึ่งไม่ดีทีละคนได้ไหม อ่ะ อืมเข้ามาใกล้แล้วเข้ามาใกล้แล้ว โอ้ย skill นี้เฮ้ยมันกลายเป็นสามหนึ่งแล้วมันกลายเป็นสามหนึ่งแล้วคนนี้จะร่วงแล้วคนนี้จะร่วงแล้ว ได้ฆ่าสักคนหนึ่งก็ถือว่าเลือดก็จะกลับมาโอเคเลือดกลับมาเลือดกลับมาผมยังรอดอยู่ผมยังรอดอยู่ผมยังรอดอยู่โอ้อัลติมาอัลติมาเขา <laughs> อยู่ๆเขาช่วยเอออัลติมาอยู่เขาช่วยมานี่มานี่เมื่อกี้ลุม อืมเมื่อกี้ลุมเมื่อกี้ลุมไม่ต้องหนี เผาทั้งคู่อ่ะเผาโอ้ยไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋ว เดินครับถอยครับถอยย่างก้าวถอยถอยถอย อือ ต่างคนต่างพ่นแต่ผมจะไม่ไหวแล้วเลือดผมจะไม่ไหวแล้วเฮ้ยเขาเขาเขาก็จะไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ปาดไปโดนโป๊ะเรียบร้อยครับ เรียบร้อยไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วจะเล่นผมแล้วไอ้จิ๋วจะเล่นผมแล้วอืมอืมไอ้จิ๋วจะเล่นผมแล้วแทะเออเอาติมาเก็บไป โอเค ยกความดีความชอบอย่างน้อยช่วยเรา <laughs> ระหว่างผมรอเลือด คิริวมาคิริวมาหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดไว้เพียงเท่านี้การเพิ่มเลือด อืมการเพิ่มเลือดหยุดไว้เพียงเท่านี้มาดิหนีทำไม หนีทำไม burn เลยเผา burn baby burn โดนโดน เออโดนอยู่ ทีงี้ทำทรงหนีนะ เห็นเพิ่มเลือดหน่อยไม่ได้เออเหอ พ่นมาจากไหน ศัตรูรอบตัวแล้วผมก่อศัตรูไว้เยอะ ป่าจะโดนไหมป่าจะถึงไหม ป่าถึงไหม โอ้โหไม่ถึง แย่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  ว่ายน้ำข้ามไปเลยมาดิ ฉกเข้าให้ฉกเข้าให้แงบไปหนึ่งทีแงบไปหนึ่งที ปาดหางโอ้โห เปอร์เซ็นต์แพ้เยอะมากตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเปอร์เซ็นต์แพ้เยอะมากบึ้มรอดไหมไม่รอดผม แล้วผมก็เกิดฟลอริดาเลยไง <laughs> แล้วผมก็เกิดฟลอริดาเลยโอ้ยนัวกันจัง ขาใหญ่เขาเยอะนะขาใหญ่เขาเยอะโอ้โหอัลติมาแพ้แล้วแพ้คู่หูดูโอคู่นี้ไปแล้วมากลับมาแล้ว มาเลือดเขาเหลือไม่เต็มกันทั้งคู่นะเราเลือกต้องเลือกยิง beam ใส่คนที่เลือดน้อยนี่นั่นนั่นยี่สิบเอ็ดเลือดน้อยยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเลือดน้อยตัดไปทีละคนนะโอ้สามคน แย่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 โอ้ยเจ็บ ผมไม่รอดผมว่าผมไม่รอด ปาด skill ไปโดนสองคน อุ้ยเลือดเหลือแปดร้อยเก้าร้อยแปดร้อยเก้าร้อยแปดร้อยเก้าร้อย ฟาดหางไปอ๋อเรียบร้อยไม่ไหวสามหนึ่งเราเกิดมาอีกรอบนะท่านผู้ชมมารอบนี้จะเป็นการเอาคืนครั้งสุดท้ายของผมแล้ว จริงๆมันก็ไม่น่าไหวหรอกนะสามต่อหนึ่งแต่ผมจะฝืน <laughs> ผมจะฝืนสังขารเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำขึ้นตรงเขาเลยมันจะได้แบบ เจอกันป๊าปะทันทีเลยไม่ต้องเดินว่าชินเดินช้ามากยี่สิบเอ็ดก่อนเลยเอายี่สิบเอ็ดก่อนเลย มา มา ละลานคนเขาไปทั่วแถมเล่นทีมอีก หืม burn เลย burn baby burn burn baby burn แล้วก็พ่น beam พ่น beam ใส่แต่ละคน ฟอสไบต์อ่าพ่น beam ใส่ฟอสไบต์โดนไปกันไปคนละเฉาะ เออเอาไปคนละเฉาะก่อนเอาไปคนละเฉาะก่อน จากนั้นเราก็ยิงเลเซอร์ที่หาง อืม โดนทั้งคู่ไหมเออโดนโดนฟอสไบต์ ออกก่อนเอาอย่าขี่ม้าเขาก่อน มันไม่แรงเท่าไหร่หรอกแต่ มัน slow นี่ไงปาดโดนไปหนึ่งที มาดิ ยิงที่หลังโดนลุมอย่างนี้ต้องใช้ skill หมู่อะไรหมู่ได้หมู่อย่างเดียวครับปาดหางฟอสไบเออฟอสไบล่วงมาแล้วฟอสไบล่วงมาแล้ว อีอี ยิงเลเซอร์ที่หางปาดเรียบร้อยล่วงสองคนโอ้คิริวไม่อยู่ไม่เป็นไร โอ้คิริวมาพูดปุ๊บมาปั๊บ พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะเหมือนสั่งได้ดังใจ แต่เลือดเราไม่ไหว ถ้าเราแอบเพิ่มสักนิดนึงจะทันไหมพอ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 เออพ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 ออย่าเพิ่มเยอะอย่าเพิ่มเยอะ สักสามพันสี่เนี่ยมา จริงๆตัวเราสู้พวกคิริวยากนะ พวกคิริวพวกตัววิ่งไวเนี่ยสู้ยาก แต่อีวานเกเลียนเหมือนเหมือนเขาจะหมั่นหน้าไหมหมั่นหน้าคิริวใหม่ใหม่ ปัญหานี้เราต้องเคลียร์เอง มา มา ระหว่างเราพ่น beam เนี่ยเขากำลังอยากอยากจะประชิดเราเพราะว่า ตัวเราพ่น beam นาน เออ มาดิ ยิงเลเซอร์ที่หลัง อืมหนึ่งพันเรียบร้อยครับคิริวร่วงอีกหนึ่งคน เออไอแก๊งสามคนเมื่อกี้ไอแก๊งสามคนเมื่อกี้ร่วงไปหมดร่วงไปหมดแล้วแก๊งสามคนเมื่อกี้ร่วงไปหมดแล้วสองพันสิบเก้าต่อ <laughs> เอ้ยศึกนี้ทำไมมันช่างเยอะเหลือเกิน อ่ะเผาเลย เผาที่ขาเนี่ยมา วัดใจซึ่งเราไม่น่าไม่น่ารอด <laughs> โจทย์เยอะจัด โจทย์เยอะจัดปล่อยละยอม ยอม อารมณ์แบบคนปล่อยเมาส์ <laughs> เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอพอไว้แค่นี้ก่อนละกัน ก็เจ้าชินเลเวลร้อยเก่งไหมเก่งครับ แต่สำหรับใครที่แบบว่า ชอบความไวผ่านครับ <laughs> ชินไม่มีความไวให้เลยนะครับ แบบเดินต้วมเตี้ยมเป็นเต่าเลยครับ แต่เรื่อง damage เรื่องอะไรไว้ใจได้ครับ แรงมากเลยครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ